ถ้ารู้เศร้าจริงต้องตายเพราะข้า ข้าถูกประหารก็ไม่มีอะไรพูด แต่ถ้าหากเป็นสาเหตุอื่นข้าคงตายตามไม่หลับ
อย่าห่วงเลย ข้าจะช่วยสืบหาความจริงให้ได้
มีเวลาแค่ห้าวัน จะสืบคดีที่ไร้ร่องรอยเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะ
จอมยุทธไปพบองครักษ์จันทร์แล้วสิ
ใช่ครับ ข้าน้อยพอจะรู้ต้นสายปลายเหตุอยู่บ้างแล้ว
อืม ข้าอยากจะรู้หน่อยนะ ท่านคิดจะลงมือสอบสวนคดีนี้ยังไง
ความจริงแล้วข้าน้อยไม่อยากพัวพันกับราชการ คิดว่าใต้เท้าเปาน่ะคงไม่ให้ทำในฐานะขุนนางใช่ไหม
อืม ถูกต้อง ก็ไม่อาจให้หลักประกันได้ ถ้าหากระหว่างการสืบสวนเกิดอันตรายผิดพลาดขึ้นมา ข้าจะต้องทำตามหน้าที่
เหตุนี้ ฐานะของข้ามันจึงคลุมเครือ ถ้าโชคร้ายเกิดผิดพลาดขึ้นมาก็ต้องโทษดวงละสินะ
ถ้าจอมยุทธไปคิดจะถอนตัวเพราะเหตุนี้ ข้าเองก็เข้าใจดี
เปล่าหรอก ลูกผู้ชายพูดคำไหนคำนั้นต่อให้หัวข้าหลุดจากบ่าข้าก็ไม่เสียดายหรอก
อืม อืม ไม่ทราบว่าจอมยุทธไปคิดจะเริ่มต้นสืบยังไง
ใต้เท้าก็สืบอย่างเปิดเผยส่วนข้าน้อยจะแอบสืบควบคู่กันไป
อืม แล้วจอมยุทธไปคิดจะเริ่มจากตรงไหนล่ะ
สำนักนางโหล
เออ เออข้าน้อยคำนับใต้เท้าเปาค่ะ
ลุกขึ้นมาพูด
ขอบคุณใต้เท้า
กลางดึกคืนนั้นหลูเส้าชิงได้มาที่นี่หรือเปล่า
เออใช่ค่ะใต้เท้าเปาเข้ามาพร้อมกับคุณชายเหยียนตอนพลบค่ำค่ะ
เหยียนซื่อฉีเหรอ
ใช่ค่ะ คุณชายทั้งสองถึงฝนจะตกฟ้าจะร้องจะมาไม่เคยขาดทุกคืนเลยค่ะ
เมื่อคืนนี้เกิดอะไรผิดปกติขึ้นบ้างหรือเปล่า
เออก็ไม่นะคะใต้เท้าก็เป็นเหมือนปกติ แต่พอนั่งได้สักครู่หนึ่งอาจารย์ฟางจากสำนักมวยก็เรียบร้อนมาตามคุณชายหลูกลับไปค่ะ
ในวันนั้นข้าได้รับคำสั่งจากแม่ทัพให้ตามคุณชายกลับไป
อืม อืม คนที่ลงชื่อประลองวันนั้นมีไม่ค่อยมากนะ
เพราะเพิ่งเริ่มต้นคนมาสมัครจึงได้มีน้อย
อาจารย์ฟางเป็นครูฝึกยุทธที่มีชื่อที่แม่ทัพหลูเชิญมาด้วยค่าจ้างแพง หลูเส้าชิงนับว่าเป็นศิษย์ที่ไม่ทิ้งครู จึงได้สร้างชื่ออยู่บนเวทีประลอง
ข้าน้อยมิอาจเอื้อม
อาจารย์ฟาง โปรดช่วยบอกทีคนที่ถูกหลูเส้าชิงทำร้ายจนกระทั่งจั่นเจาได้เข้าช่วยเหลือเอาไว้นั่นน่ะเขาเป็นใคร
เออเขาซาหลิงมีชื่อว่าคุณก็คือหลิงคุนครับ
หลิงคุนเหรอ เขามีลูกสาวคนหนึ่งมาด้วยอย่างนั้นใช่ไหม
ลูกสาวเรื่องนี้เขาไม่รู้เรื่องแต่ที่อยู่กับเขามีหญิงสาวคนหนึ่งครับ
ชื่อแซ่อาจเหมือนกันก็ได้ เขาไม่บังเอิญ
จอมยุทธไปรู้จักคนชื่อหลิงคุนเหรอ
เรียนใต้เท้าหลิงคุนคืออาจารย์ของข้าน้อยเองเพราะว่า เล่าแล้วเรื่องมันยาวอย่าพูดดีกว่า
อืม อาจารย์ฟาง รู้ไหมตอนนี้หลิงคุนเขาอยู่ที่ไหน
ฟังจากน้ำเสียงเขาแล้วไม่ใช่คนเมืองนี้รู้สึกจะมาจากที่อื่น
หวังเฉามาฮั่น
ครับ
เจ้าสองคนรีบกลับไปที่ศาลระดมพวกพี่น้องออกตามหาหลิงคุนกับลูกสาว
ครับใต้เท้า
ครับใต้เท้า
รายชื่อในสมุดนี้ข้าขอยืมชั่วคราวอาจารย์ฟางอย่าเพิ่งออกจากเมืองนี้เพื่อจะเรียกตัวสอบสวน
ครับใต้เท้า
ข้าขอตัวก่อน
เชิญใต้เท้าครับ
อาจารย์ฟางระวัง
เฮ้ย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  ไปถังหมายความว่ายังไง
ล่วงเกินแล้ว ข้าตั้งใจทดสอบฝีมือของท่านนะ ท่านยังสู้ข้าไม่ได้เลย แล้วหลูเส้าชิงลูกศิษย์ของท่านจะทำร้ายอาจารย์ข้าได้ยังไง
หรือท่านไม่เคยได้ยินลูกศิษย์ที่เป็นจอหงวนอาจารย์หาเป็นจอหงวนไหม อาจารย์ท่านอาจจะแก่เฒ่าจะสู้หลูเส้าชิงที่หนุ่มแน่นไม่ได้
เพียงแต่พบอาจารย์ท่านก็รู้สาเหตุที่เขาบาดเจ็บ ข้าคิดว่าคดีของจั่นเจาอาจพัวพันถึงกันด้วย
ข้าก็หวังเช่นนี้ แต่เท้าสังเกตหรือเปล่า เขาติดตามเรามาจากซ่องนางโลมมาจนถึงนี่เลย
รู้สึกเคยเห็นนะ
ใต้เท้า คนนี้ดูเหมือนหลุยเหมิน
หลุยเหมิน
ใช่แล้วครับ เขาคือมหาโจรที่ถูกองครักษ์จันจับเมื่อเจ็ดปีก่อนโน้น
อ๋อ เขานั่นเอง ที่จริงพ้นโทษแล้วเหรอ
ใต้เท้าคิดไหมครับว่าเขาต้องการจะแก้แค้นจึงได้วางแผนทำร้ายองครักษ์จัน
อาจจะเป็นไปได้นะ เจ้าหลวงเจ้าหู
ครับ
เจ้าสองคนจับตาดูความเคลื่อนไหวของหลุยเหมินแล้วมารายงานข้า
ครับใต้เท้า
ครับใต้เท้า อาการของพ่อนางไม่เบาเลยนะเดี๋ยวตามไปเอายาที่ร้านก่อนแล้วกัน
ขอบคุณค่ะท่านหมอ
อืมไม่เป็นไร
เสี่ยวปิงอาจารย์มีวรยุทธ์สูงส่ง ถูกหลูเส้าชิงทำร้ายได้ยังไงกัน
พ่อถูกอาวุธลับค่ะ
ฮะ ใครเป็นคนทำเนี่ย
ใครทำก็ช่างเหอะ แต่คิดว่ามันคงไม่อยากให้พ่อประลองชนะ
หรือว่ามันต้องการใส่ความให้จั่นเจานะ คงไม่หรอก ไม่เกี่ยวกับที่หลูเส้าชิงตายนี่นะ
เรื่องของจั่นเจาน่ะเขาก็พอจะได้ยินมามั่ง นึกว่าเป็นข่าวโคมลอยซะอีก ที่แท้ก็จริง
แต่ท้าวเปานวานให้ข้าช่วยสืบคดีนี้ เพื่อล้างมลทินให้จั่นเจา
จริงเหรอคะ
ถ้าไม่ร่วมมือกับคนสารไคฟงข้าจะรู้หรือว่าเจ้ากับอาจารย์พักอยู่ที่นี่นะ
แล้วทำไมเมื่อกี้เนี้ยพี่ไม่บอกกับพ่อซะล่ะ
เฮ้ยอาจารย์เป็นคนเจ้าอารมณ์จะตายข้าหรือมีโอกาสได้พูดนะ
ถ้าหากว่าพ่อรู้เรื่องนี้ คงจะดีใจมากเลยล่ะ
ปมในใจระหว่างข้ากับอาจารย์จะคลี่คลายลงได้
ได้สิ จะต้องได้แน่ค่ะ แต่เท้าจันน่ะรับเคราะห์ต้นเหตุก็เกิดจากพ่อ ถ้าหากมีอะไรให้ข้าช่วยแล้วก็ บอกได้เลยนะคะ
ได้ ข้าจะขออาวุธลับนี้ไปที่ศาลไคฟงก่อนพรุ่งนี้จะมาเยี่ยมอาจารย์ใหม่ ข้าไปก่อนนะ เชิญใต้เท้าดู
คนที่ขึ้นประลองบนเวทีมีอยู่มากมายทำไมต้องเจาะจงอาจารย์ท่านด้วย
อืมข้อนี้ข้าคิดยังไงก็คิดไม่ออกเลย ใต้เท้าครับ ตามที่ข้าคิดมีอยู่ทางหนึ่งที่เป็นไปได้
ท่านกงสุลลองว่ามาสิ
จะต้องมีคนไม่อยากให้อาจารย์หลิงชนะการประลองในครั้งนั้น
ถ้าหากเป็นอย่างนั้น อาจารย์ฟางน่าสงสัยที่สุด
ใต้เท้าพูดถูกแล้วใต้เท้าครับ เราก็เริ่มสืบจากคนที่สมัครลงประลองแข่งขันดูก่อน จากนั้นค่อยหาหลักฐานเพิ่มเติม
อืม หวังเฉามาฮั่น
ครับ
เจ้าลองไปสืบดูคนตามรายชื่อนี้ให้ละเอียดนะ
ครับใต้เท้า
ครับใต้เท้า
เรียนใต้เท้า ข้าน้อยพบว่าหลุยเหมินออกจากที่พักมุ่งหน้าไปศาลตุลาการครับ
แย่แล้ว แต่เท้าครับ เราคาดการจุดประสงค์ของหลุยเหมินผิดไปละที่จริงเขาจะฆ่าจั่นเจาเป็นการล้างแค้น
律法不會判做奸。